เรื่องราวของเทมเพิลแกรนดิน พลังแห่งความแตกต่าง สวัสดีผู้ฟังที่รักทุกท่าน วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องราวที่น่าทึ่งของ ดอกเตอร์เทมเพิลแกรนดิน หนึ่งในบุคคลที่มีอิทธิพลมากที่สุดในโลกคนหนึ่ง ผู้พลิกความท้าทายให้กลายเป็นพลังในการเปลี่ยนแปลงโลก เทมเพิลเกิดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด ในครอบครัวชนชั้นกลางที่บอสตัน เธอได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นออทิสติกตั้งแต่อายุสองขวบ ในยุคที่ความเข้าใจเรื่องออทิสติกยังมีน้อยมาก แพทย์แนะนำให้ส่งเธอเข้าสถาบัน แต่คุณแม่ของเธอปฏิเสธ และตัดสินใจที่จะช่วยให้ลูกสาวได้พัฒนาศักยภาพของตัวเองอย่างเต็มที่ ในวัยเด็ก เทมเพิลมีความยากลำบากในการพูดและการเข้าสังคม แต่เธอมีความสามารถพิเศษในการมองเห็นภาพและจดจำรายละเอียดต่างๆ เธอคิดเป็นภาพไม่ใช่คำพูด ซึ่งต่อมากลายเป็นจุดแข็งที่ทำให้เธอประสบความสำเร็จในอาชีพการงาน จุดเปลี่ยนสำคัญในชีวิตของเธอเกิดขึ้นตอนที่ได้ไปเยี่ยมฟาร์มของป้า ที่นั่นเธอพบว่าตัวเองเข้าใจสัตว์ได้เป็นอย่างดี โดยเฉพาะวัว เธอสังเกตว่าเมื่อวัวถูกบีบให้อยู่ในที่แคบๆ จะรู้สึกสงบลงซึ่งคล้ายกับที่เธอรู้สึกเมื่อต้องการความสงบในช่วงที่มีความเครียด เธอนำความเข้าใจนี้มาพัฒนา เครื่องบีบกอด เครื่องมือที่ช่วยให้ผู้ที่มีภาวะออทิสติกรู้สึกผ่อนคลายและปลอดภัย นวัตกรรมนี้ได้ช่วยเหลือผู้คนมากมายและยังคงใช้กันอยู่จนถึงปัจจุบัน ด้วยความมุ่งมั่นและการสนับสนุนจากครอบครัว เทมเพิลสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอก และกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านพฤติกรรมสัตว์ที่มีชื่อเสียงระดับโลก เธอได้ปฏิวัติวงการปศุสัตว์ด้วยการออกแบบอุปกรณ์และระบบการจัดการที่คำนึงถึงสวัสดิภาพของสัตว์ ปัจจุบันระบบที่เธอออกแบบถูกใช้ในฟาร์มกว่าครึ่งหนึ่งในอเมริกาเหนือ นอกจากงานด้านปศุสัตว์ เทมเพิลยังเป็นนักเขียนและนักพูดที่ทรงอิทธิพล เธอเขียนหนังสือหลายเล่มเกี่ยวกับออทิซึมและการพัฒนาตนเองเธอพูดในที่สาธารณะเพื่อสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับออทิซึมและเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้คนนับล้าน บทเรียนสำคัญจากชีวิตของเทมเพิลแกรนดินคือ ความแตกต่างไม่ใช่ข้อจำกัด แต่เป็นพลังพิเศษที่สามารถนำมาใช้สร้างสรรค์สิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้ เธอพูดเสมอว่า โลกต้องการความคิดที่หลากหลาย สมองที่คิดต่าง มองต่างอาจเห็นโอกาสและทางแก้ปัญหาที่คนอื่นมองข้าม การไม่ยอมแพ้ต่อข้อจำกัดและคำวิจารณ์ของสังคม เทมเพิลเผชิญกับอุปสรรคมากมาย ทั้งการถูกล้อเลียนในโรงเรียน การถูกมองว่าไม่เหมาะสมกับงานที่เธอเลือก แต่เธอไม่เคยยอมให้สิ่งเหล่านี้มาหยุดยั้งความฝันของเธอ ความสำเร็จของเทมเพิลไม่ได้เกิดขึ้นเพราะเธอเอาชนะออทิซึมได้ แต่เพราะเธอเรียนรู้ที่จะใช้มันเป็นจุดแข็ง เธอพิสูจน์ให้โลกเห็นว่าทุกคนมีศักยภาพที่จะสร้างการเปลี่ยนแปลงได้ ไม่ว่าจะเกิดมาแตกต่างแค่ไหน วันนี้ดรเทมเพิล แกรนดินยังคงทำงานอย่างไม่หยุดยั้งเพื่อสร้างความเข้าใจและการยอมรับในความหลากหลายของมนุษย์ เธอเป็นแบบอย่างที่แสดงให้เห็นว่าไม่มีข้อจำกัดใดที่จะมาหยุดยั้งคนที่มีความมุ่งมั่นและกล้าที่จะเป็นตัวของตัวเองได้ เรื่องราวของเธอเตือนใจเราว่า ความสำเร็จไม่ได้วัดจากการที่เราเหมือนคนอื่น แต่วัดจากการที่เราเป็นตัวของตัวเองได้อย่างดีที่สุด และใช้ความพิเศษของเราเพื่อสร้างประโยชน์ให้กับโลกใบนี้ ขอบคุณที่รับฟัง หวังว่าเรื่องราวของดรเทมเพิล แกรนดิน จะเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกท่านกล้าที่จะเป็นตัวของตัวเองและใช้ความพิเศษของตัวเองสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ดีให้กับโลกต่อไป